สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแปดริ้วดัมซิ่งอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจิ๋วนะครับก็ พามา ชมรถนะครับ คันนี้เป็น CAT นะครับ เป็นรุ่น E 200B นะครับ คันนี้ มีลูกค้า ปิดไปแล้วนะครับ ก็วันนี้จะ นำไปส่งลูกค้านะครับที่ อำเภอพนัสนิคม นะครับ รถก็ อยู่ที่ แถวแถวบ้านบึงนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็วันนี้นำส่งกันใกล้ๆ นะครับ ได้ รับความไว้วางใจจากลูกค้านะครับ ได้ซื้อรถกับทาง ผมนะครับแปดริ้วดัมซิ่งวันนี้ก็จะ นำรถไปส่งกัน นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามา ดูเจ้า E 200B นะครับขึ้นเทรลเลอร์กัน ที่ขับรถอยู่ก็เป็น เถ้าแก่นะครับเถ้าแก่ ร้าน ของเก่านะครับนี่ ใครจะ มีเหล็กหรือจะแบบเป็นการ ให้ไปรับเหมานะครับ ซื้อโครงสร้างอาคาร นะครับ หรือเหล็ก หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ติดต่อมาทางเสี่ยมิตรได้นะครับ รับเหมานะครับ หรือถอนอาคาร นะครับ ที่เป็นโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับ รับซื้อถึงที่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเสี่ยมิตรขึ้นเทรลเลอร์กัน คันนี้ปกติก็ ไปซื้อมากับเสี่ยมิตรนะครับคันนี้ เอามา ที่จริงใช้เป็นแม่เหล็กนะครับ ไปติดแม่เหล็กคันนี้ ไปติดแม่เหล็กแล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนนะครับ ถอดเอาแม่เหล็กออก ถอดเอาแม่เหล็กออก ก็เจ้าของใหม่จะเอาไปแยกหินนะครับ เจ้าของใหม่ไปแยกหิน คันนี้เป็น รถ ปีเก่าแต่สภาพโดยรวมยังสวยนะครับ สภาพโดยรวมยังสวย ตอนแรกที่ผมไปซื้อกันมาก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับ ได้โทรมาถามนะครับว่าขายไปหรือยังอะไรนะครับ คันนี้น่าจะใช้ดีนะครับ จาก การที่ผมถามลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่โทรมาถามนะครับว่า เขาก็จะเล่าให้ผมฟังว่ารุ่นนี้ใช้ดีนะครับ นี่ รถก็ยังดีนะครับ สภาพยังดีคันนี้ เอาเดี๋ยวเรามาชมกัน ขึ้นเทรลเลอร์ นะ อ้าวสวัสดีครับเสี่ยมิตรสวัสดีครับ นี่ วันนี้เถ้าแก่ใหญ่นะครับ ร้าน รับซื้อของเก่านะครับ
ซื้อมาขายไปครับ
นี่ ซื้อมาขายไปเสี่ยมิตรว่าซื้อมาขายไป
คันนี้การันตีความ พร้อม คันนี้ดีคันนี้ดี ขายเพราะว่าพอดี ร้อนเงินครับร้อนเงิน
<laughs> ขายเพราะว่าจะซื้อป้ายแดงครับ ขายจะซื้อป้ายแดง นะครับ เอ้าเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูพี่เขาขึ้นเทรลเลอร์ นะครับ อาคาม คันนี้รถสภาพโดยรวมยังสวยจริงๆนะครับ ก็เสี่ยมิตรเอามาใช้ก็ ใช้งานเบานะครับเอามาดูดเหล็กขึ้นลงจากรถนะครับ รถไม่ค่อยได้เดินนะครับ ก็ รถไม่ได้ใช้งานหนักจริงๆคันนี้คือน่าใช้จริงๆนะครับ ซื้อไปผมรับรองได้เลยว่า ไม่ผิดหวังนะคันนี้จริงครับ อันนี้เป็นสภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้ล้างสีไม่ได้ล้างอะไรนะครับ อ่ะ นี่ก็ อยู่ ริมถนนนะครับรถค่อนข้างจะเยอะ อาจจะเก็บภาพในมุมที่ ดูลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีรถอยู่ เราดูไม่ได้นะครับ เราออกไปข้างนอกไม่ได้ นะครับ อ๋อ ก็กำลังขึ้นรถอยู่นะกำลังขึ้นรถ ตัวเดินอะไรยัง แรงนะครับคันนี้ ยังโซ่เซอร์อะไรยังใช้ได้อีกนานนะครับ คันนี้รถสภาพใช้น้อยจริงๆ เจ้า E200B ก็ ขึ้นจอดอย่างเรียบร้อย นะครับ ก็ วันนี้นำพาไปโดยเจ้านะครับ360คันนี้ นะครับ นี่ ใครสนใจนะครับรถเทรลเลอร์นะครับ18ล้อไว้ย้าย นะครับไว้ย้าย แมคโครหรือบรรทุกสิ่งของนะครับ ในโซนแถวชลบุรีฉะเชิงเทรา อะไรแบบนี้นะครับติดต่อมาได้ครับทางช่องผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกัน นะครับ ที่บ้านลูกค้านะครับที่สถานที่หน้างานของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมต่อกันที่นู่นนะครับ ครับแล้วก็ มาถึงที่ลงแล้วนะครับก็ มา ส่งถึงเป้าหมายอย่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะว่าเจ้า E200B นะครับจะมาทำอะไรที่นี่ โอ้พี่รู้ แสดงว่าวิ่งแถวนี้บ่อยดิ
รถอยู่หนองเม็ดเอง เนี่ยมาทำงานเลยอ่ะ
ฮะ
เอามาทำงานเลยอ่ะ
เขาจะมาใส่หัวแยก หินแบบเนี้ย เป็นไงมั่ง เป็นไง <laughs> เออ เอาเดี๋ยวเรามาดูลงกัน อาจจะย้อนแสงสักนิดนึงนะครับ โอ้ย้อนแสงพอดีนะครับ ครับก็เดี๋ยวจะเดินไปข้างในนะครับเราจะไปตักลูกรังข้างใน ก็ ลงอย่างเป็นที่เรียบร้อย ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับเราก็ มาถึง บ้านใหม่ของเจ้า E200B แล้วนะครับ นี่มาดูภารกิจใหม่นะครับ จาก ที่เคยดูด นะครับดูดเหล็กนะครับก็ จะมาในบท นะครับตักลูกรัง ที่จริงคันนี้ก็จะมาใส่ เป็นแยกนะครับเอาไว้แยก หินที่แข็งๆนะครับแล้วก็ เอาไว้ตักขึ้นรถนะครับ นี่ เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อคล้ายๆเป็นหินผุนะครับ เป็นบ่อที่ผมมาตักอยู่ที่เคย ให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเป็นบ่อหินผุนะครับ วันนี้เจ้า E200B ได้มาอยู่บ้านใหม่นะครับ นี่ เบาเครื่องทำงาน นะครับ คนขับเขาก็ลองระบบนะครับ ลองระบบว่าเป็นยังไง นะครับ ครับก็ เรามา ส่งเจ้า E200B เรียบร้อยแล้วครับ ภารกิจวันนี้ก็ จบลงเรียบร้อยแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามช่อง แปดริ้วดั้มซิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมรับชม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ